ค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Follow Me SME ในช่วงที่ 3 ค่ะ พี่ยุ้ยคะเรามีการขยายแฟรนไชส์ของลูกชิ้นปลาซูโม่ค่ะทั้งหมดกี่แบบอะคะพี่
อืม
ก็มีหลักๆอยู่ 5 รูปแบบด้วยกันนะคะ
ครับ
อย่างแบบแรกก็คือจะเป็นชุดที่ขายในห้างนะคะ
อืม
ก็คือว่าจะเป็นชุดเราเรียกว่าชุดเตาไฟฟ้าและที่ดูดควันนะคะเรา
ค่ะ อ๋อมีเตาไฟฟ้าเป็นเตาไฟฟ้าของเราหรือว่า
ใช่ค่ะ เตาไฟฟ้าของเราค่ะนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็คือเราจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมเลยนะคะ ผู้ซื้อก็ไม่ต้องทำอะไรแหละ
ครับ
คือเตรียมตัวมาขายอย่างเดียวนะคะ
ครับ รูปแบบร้านรูปแบบ kiosk ที่ขายในห้างนี่จะเป็นลักษณะไหนฮะ
อันนี้ จะคล้ายๆกับแบบนี้นะคะคือเราออกแบบให้เหมือนกันนะคะแต่จะมีอะคริลิกกันน้ำมันที่กันน้ำมันกระเด็นเพื่อวางที่ดูดควันอีกชิ้นหนึ่งนะคะเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับเพราะว่าที่อยู่ในห้างจะต้องมีมาตรฐานในเรื่องของดูดควัน
ก็จะคล้ายๆใช่ค่ะ
ความสะอาดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่สามารถใช้ระบบเตาแก๊สได้นะคะ
อ๋อ
อืมเป็นไฟฟ้าเลยอันนี้จะราคาสูงกว่ารูปแบบที่
ค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะอันนั้นจะเป็นราคาประมาณ
เห็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
36,900 บาทนะคะของเราค่ะ
ครับ
แล้วเตาไฟฟ้านี่มีขนาดเท่ากับรูปแบบของตัวร้านในแบบประเภทอื่นไหมคะ
เราจะออกแบบให้มันลงพอดีเลยอะค่ะ
อ๋อ
ลงตัว kiosk พอดีนะคะ
อืมค่ะ
ครับในรูปแบบของเตาหนึ่งหน่วยการลงทุนตรงนี้ครับสามารถ
ค่ะ
รองรับผู้บริโภคได้ขนาดไหนสามารถขายได้เท่าไหร่ต่อวันนะครับปริมาณลูกชิ้น
ก็ประมาณ 30-60 กิโลต่อวันเลย
30ถึง60กิโลต่อวันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะต่อเตานะคะ
อืม
ขึ้นอยู่กับ
ถ้ามีสอง ขึ้นอยู่กับ
ชัยภูมิทำเล
ค่ะ ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับทะเล แต่ส่วนใหญ่ชุดเตาไฟฟ้าเนี่ยเราจะขายในห้างเป็นหลักนะคะหรือว่าตามศูนย์วัฒนธรรมศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ครับ
หรือว่าไบเทคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
ค่ะแล้วรูปแบบอื่นนะคะมีอันไหนคะ
ค่ะไอแบบที่2นะคะที่ไม่ได้มาโชว์ก็คือเป็นชุดมอเตอร์ไซค์พ่วงนะคะ อันนี้ก็ครอบคลุมทุกทำเล
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีมอเตอร์ไซค์พ่วงเนี่ยก็สามารถนำ
อื ม ครับ
kiosk ของเราที่ไปต่อพ่วงได้ แล้วก็ขายเข้าได้ทุกชุมชนนะ
นี่
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คะ
อืม
ใช่
มอเตอร์ไซค์
เรา
ค่ะ
พ่วงเราให้มอเตอร์ไซค์ด้วยเลย
จะเห็นเป็น
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ให้ค่ะนะคะ
ไม่ใช่
แต่อุปกรณ์อย่างอื่นเราให้หมดนะคะ
พวกตัว sidecar พ่วงข้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
อ๋อ
ถูกค่ะ
ก็จะเป็น
โอ้ยมีร่มด้วย
ค่ะเป็นผ้าใบ
ป้อนป่อนป้อนป่อนไปมาแล้วขายได้หลายพื้นที่
ถูกต้องค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอันไหนนิยมสุดครับรูปแบบเราใน
ค่ะ ยังมีอีกประมาณอีก
รูปแบบนี้
2-3 รูปแบบรถชุดรถเข็นนะคะ
อ่า ชุดรถเข็น
นะคะ
อ่า
รถเข็นนะคะ ก็คือ
ครับ
อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีทำเลประจำหรือว่าต้องการขายในละแวกใกล้ๆนะคะ
อืมรถเข็น
แล้วก็ชุดถัดไปก็คือเป็นชุดนี้ค่ะชุดถอดประกอบ
อันนี้มาใหม่เลย
ใช่ค่ะ เป็นชุดน้องใหม่ใช่ค่ะ
น็อกดาวน์
ต้อนรับปีใหม่ใช่
เป็นชุดถอด ค่ะ ชุดถอดประกอบ
มีมีเอ่อมีคนซื้อแฟรนไชส์เป็นชุดนี้ไปยังคะ
อุ้ยมีเยอะ คือจริงๆเรามีชุดถอดประกอบอยู่2ไซส์นะคะ
อืม ครับ
คือไซส์ใหญ่1.50 เมตรกับตัวนี้เราทำเป็นชุดมินิพกพาเอาไว้สำหรับใส่รถเก๋งโดยเฉพาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนตอบรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ออกรถคันแรกเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อืม
บางคนที่มีรถคันแรกอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินขึ้นมาอาจจะน่าจะลองหารายได้เสริม
ครับ
ในช่วงวันหยุดเราก็เลยออกแบบตัวนี้ขึ้นมานะคะเพราะตัวนี้มันจะเป็นชุดถอดประกอบที่สามารถใส่ในรถเก๋งได้นะคะเผื่อว่างๆเราก็ขับไปขายในวันหยุดนะคะเพื่อหารายได้เสริม
อืม ฮะ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับในเมื่อรูปแบบการลงทุนมีอยู่ด้วยกันหลายประเภทเลยทีเดียวแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าความเหมาะสมของเราสิ่งที่เหมาะกับเราจะเป็นการลงทุนในรูปแบบใดยังไงเรามีหลักการเลือกไหมครับ
ค่ะก็อยู่ที่อย่างแรกเลยคือทำเลนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ผู้สนใจเนี่ยจะโทรมาถามเราจะถามก่อนเลยว่าทำเลของคุณเป็นแบบไหนแล้วเราจะแนะนำชุดให้ได้ถูกต้องอย่างชุดตลาดนัดเนี่ย
อืม ครับ
ชุดนี้ชุดถอดประกอบจะเหมาะสำหรับการที่เราไม่มีที่ประจำอย่างเช่นวันนี้เราอาจจะไปขายงานลอยกระทง
อืม ครับ
ไปขายงานเทศกาลประจำจังหวัดไปเรื่อยๆค่ะหรือว่าเปลี่ยนตลาดนัดการขายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยชุดนี้จะเหมาะ
ครับ
นะคะแต่อย่างเช่นรถเข็นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับที่คนที่มีทำเลประจำเลยไม่ค่อยได้ไปไหน ตอนเย็นมาก็ล็อกกุญแจกลับบ้านได้เลยไม่ต้องถอดประกอบเก็บของกลับบ้าน
ครับและสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราอย่างผมอย่างน้องติตีไงฮะที่อยากเพิ่มเป็น
นะคะ แนะนำเป็นชุดนี้
อาชีพเสริมแนะนำชุดนี้เลย
ค่ะ แนะนำเป็นชุดนี้เพราะว่าชุดนี้เราตั้งใจออกแบบมาให้กับ
ชุดนี้มี
ครับ
ผู้ที่กำลังมองหาธุรกิจแต่เงินทุนน้อยนะ
อืม
ค่ะชุดนี้มีอะไรบ้างคะประกอบที่เขาจะได้รับอะค่ะ
คะ ก็หมดนี่ค่ะเท่าที่เห็นก็คือจะมี
อื ม
ป้ายบนป้ายล่างนะคะแล้วตรงมีคีออสให้ได้
อันนี้เป็นร่มนะคะ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> อ๋อไม่ใช่
<laughs> แล้วก็อุปกรณ์
เป็นกะชอน
กะชอนเอาไว้
<laughs> ครับ
ลูกของลูกชิ้น
ค่ะเรา
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะก็จะ
แล้วก็มี
ได้ทุกอย่างเลยเป็นหมดนี้
อ๋อตัวถุงนี้ก็จะเป็นถุงในเป็นรูปของ
ถุงเป็นของซูโม่เลยค่ะนะคะ
อ่า
อ๋อ
ก็จะเป็นถุงที่มีเป็นเกรดทนความร้อนด้วย
เพื่อจะได้มีรสชาติเดียวกันมาตรฐานเดียวกันใช่ค่ะ
ใช่ครับในเรื่องของวัสดุมาตรฐานส่วนใหญ่น้องนิติฮะดูก็จะเป็นในเรื่องของ stainless steel
สแตนเลสใช่ค่ะ
ครับก็เป็น food grade
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับการทำพวกอาหาร
ค่ะ
แล้วก็มีซอสน้ำจิ้มไม้จิ้มอันนี้ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเราจะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะผู้ซื้อหาแค่ถังแก๊สมาก็เปิดร้านได้เลย
ครับ อุปกรณ์หลักๆที่มันต้องมีสำหรับการที่จะเริ่มต้นขายลูกชิ้นสำหรับคนที่อาจจะยังไม่สนใจแฟรนไชส์แต่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจขายลูกชิ้นด้วยตัวเองอย่างเงี้ยครับพี่พอจะแนะนำได้ไหมว่าอุปกรณ์เริ่มต้นควรมีอะไรอย่างไรบ้างอะฮะ
ค่ะ ก็ต้องมีหม้อทอดเป็นหลักหม้อทอดกับเตา
หม้อทอดอ่าครับ
นะคะ ถ้าเกิดไม่มีก็ซื้อกับเราได้เราก็จะมีขายเป็นชุดป้ายพร้อมอุปกรณ์จริงๆเราก็มีจำหน่าย
ค่ะแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมจะซื้อทั้งชุดอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถซื้อตัวเป็นหม้อเป็น
มีค่ะ
ถุงแล้วก็น้ำจิ้มอย่างนี้ได้ไหมคะเราไม่เอาป้ายอย่างเงี้ยก็มีด้วย
มีค่ะเราก็มีค่ะ ได้ค่ะมีค่ะ
อ๋อเป็นอันนี้เป็นชุดยังไงคะ
ก็เราเรียกว่าชุดป้ายพร้อมอุปกรณ์หรือชุดอุปกรณ์เฉยๆก็ได้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเพราะจริงๆเนี่ยเราออกแบบแฟรนไชส์รูปแบบแฟรนไชส์มาให้ครอบคลุมกับทุกกลุ่มเป้าหมายนะ
อ๋อ
อืม
คะ
ครับอันนี้เราก็คุย
ไม่ว่าคุณจะมีป้าย
ครับผม
สมมุติมีป้ายอยู่แล้วจะขอเปลี่ยนแต่สติกเกอร์เป็นของเราได้ไหมอาจจะมีรถเข็นเดิมอยู่
อ่า ครับครับ
จะขอเปลี่ยนเป็นแต่แค่ป้ายก็ได้เราก็ยินดีนะคะ
ครับ
หรือว่ามีอุปกรณ์มีเคาน์เตอร์สำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะเราก็ให้แค่อุปกรณ์ไปนะคะแล้วก็ป้ายนะคะแล้วก็พร้อมสิทธิพิเศษในการสั่งซื้อสินค้าในราคาแฟรนไชส์ของเราแล้วก็มีการอบรมการทอดการขายเทคนิคการทอดการขายให้ฟรี
ครับ ครับ ครับทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของธุรกิจที่เหมาะกับคนไปแล้วเราจะมาต่อไปเราจะคุยเรื่องคนที่เหมาะกับธุรกิจประเภทนี้
ค่ะ
ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรแล้วก็ต้องมีใจรักยังไงครับ
ค่ะ คนที่เหมาะสำหรับธุรกิจก็ต้องมีความอดทนนะคะ
ครับ
ก็คือพยายามจะ อะไร อดทนก็คือแบบรักมีการรักการรักอาชีพการขายว่าง่ายๆนะคะ
มีใจรักในการ
รัก
อ่า
ค้าขายอดทน
อาหาร
ใช่ค่ะ
หน่อยเพราะว่าอาชีพลูกชิ้นเนี่ยร้อนนะจ๊ะจะบอก
ค่ะ
ใช
ให้ทั้งเตาทั้
ก็อยู่ที่นั่น
่
งน้ำมัน
ค่ะ
ฮะ
ลูกชิ้นก็ร้อนด้วย
<laughs>
ค่ะแล้วเราต้องมีอะไรอีกบ้างคะที่มันจะเหมาะสมกับการขายลูกชิ้นของพี่ยุ้ยอะค่ะ
อะไรปกติไม่ต้องมี background อะไรมาเลยค่ะเพราะเรามีการสอนให้ทั้งหมดนะคะ
ครับ อืม
จริงๆของ
สำหรับคนที่สนใจลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์แบบซูโม่แบบนี้นะฮะพี่มีการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
training ยังไงมีการอบรมแล้วก็มีการแนะนำเทคนิคยังไงบ้างครับ
ถูก ค่ะเราก็จะมีการไปสอนที่หน้างานเลยสมมุติซื้อไปอ่ะวันนี้คุณสนใจเราไปส่งที่หน้างานแล้วเราก็สอน
ครับ
ที่หน้างานจริงเลยนะคะว่าการทอดการขายใช่ค่ะนะคะหรือไม่มั่นใจก็มีคู่มือการขายพอดีวันนี้ไม่ได้หยิบมาคู่มือการขายเอาไว้ให้ศึกษาเพิ่มเติม
ครับ training วัน ครับ อืม
นะคะเผื่อว่าทบทวนเป็นการทบทวนไป
ค่ะถ้าเกิดว่าไปทำแล้วครั้งหนึ่งแล้วเขายังทอดได้ไม่ดีอะค่ะเ
อืม ครับ
ก็
รากลับไป
โทรปรึกษาเราได้หรือว่าทุกอาทิตย์นะคะเราจะมีผู้จัดการร้านค้านะคะไปตรวจเช็คคุณภาพแล้วถ้าเกิดว่ามันทอดไม่ได้ก็ปรึกษาทีมงานของเราได้เลยค่ะเขา
อืม อืม
ครับแล้วก็
ก็จะแนะนำให้
ครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยในการทำธุรกิจค้าขายประเภทนี้ครับน้องติตีเรื่องของทำเลครับทีนี้ครับพอจะนำทำเลที่เหมาะกับ kiosk แต่ละประเภทได้ไหมครับว่าเราควรเลือกทำเลยังไงแล้วในยุคปัจจุบันนี้เราควรไปหาทำเลได้ที่ไหนครับ
ค่ะอู้ทำเลตอนนี้ก็มีเยอะค่ะอย่างเช่นเพราะว่าตอนนี้มีพวกพลาซ่าเปิดใหม่เยอะนะคะ
ครับ ฮะ
หรือว่าตามสวนจตุจักรก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหรือสถานี BTS หน้าปั๊มน้ำมันหน้ามหาลัยหน้าโรงเรียนเรียกว่าแฟรนไชส์ลูกชิ้นเนี่ยขายได้ทุกทำเลเลย
ครับ
นะคะ
อืม
เพราะว่าคนที่รับประทานคนที่พร้อมจะเป็น คนบริโภคตรงนี้ก็หลายกลุ่มเลยทีเดียวเพราะเป็นในเรื่องของแฟรนไชส์อาหารก็
ใช่
ใช่ค่ะ
จะเป็นแต้มต่อกว่าแฟรนไชส์ประเภทอื่นๆก็ตรงนี้แหละใช่ไหมฮะที่เป็น
ใช่ค่ะ
เรื่องของอาหารครับมาถึงในเรื่องของการบริหารต้นทุนนะฮะในตัวของพี่เองเริ่มต้นคิดยังไงว่ามันต้อง6ชิ้น8ชิ้นนะเรามีการกำหนดต้นทุนแล้วก็ราคาขายยังไงที่จะไม่ทำให้สูงกว่าคนอื่นแล้วก็ไม่ทำให้แย่กว่าคนอื่นนะครับตรงนี้
ค่ะก็เราดูว่าราคาเท่าไหร่ที่เหมาะสม
ครับ
อย่างเช่นตอนนี้ปกติตอนนี้เราขายชุดละ20 บาทซึ่งได้18ชิ้นก็ถือว่าราคาไม่สูงเกินไปนะคะสำหรับผู้บริโภคหรือสำหรับตัวแฟรนไชส์เองก็สามารถมีกำไรที่พอจะเลี้ยงตัวได้นะคะเพราะว่าตัวนี้ก็กำไรกว่าเท่าตัวนะคะก็คือกำไรอย่างน้อย10
ครับ ครับ อืม
บาท
อืมอันนี้คือรองรับสภาพภาวะเศรษฐกิจที่จะขึ้นจะลงไว้แล้วใช่ไหมคะในราคา20บาท
ครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่ก็จะผันผวนไหมฮะผันผวนตามวัสดุตามวัตถุดิบของลูก
อ๋อ
ปกติเราเปิดมา4
ชิ้นไหม
ปีแล้วนี่เรายังไม่เคยขึ้นราคาเลยพอดีว่าตรงนี้เราจะเป็น
อืม
ผู้พยายามลด costing ให้กับทางร้านค้านะคะ
ครับ ก็เรียกได้ว่ากำไรเนี่ยเกือบเกือบ50%เลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ฮะวันหนึ่งครับเราต้องขายให้ได้สักเท่าไหร่ครับเพื่อที่จะสิ้นเดือนแล้วก็จะมีเงินที่มันพอๆกับการเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ทดแทนกันได้เนี่ยครับวันหนึ่งต้องเราขายได้ประมาณเท่าไหร่
อ่า
ค่ะก็ถ้าเกิดโลหนึ่งมันกำไร100 บาท
ครับ
110 บาทนะคะเอาจริง
อืม
ตอน1 กิโลอันนี้หักต้นทุนแล้วเป็นกำไรล้วนๆเลย
ๆใช่ใช่ค่ะ ยังไม่หักค่าแรงกับค่าที่2อย่าง
อ๋อครับครับ
นะคะ ค่ะ110 บาทถ้าขายได้10 กิโลก็ได้ 1,110 บาทต่อวันก็ประมาณ
ครับ
1,100 นะคะ
เคยมีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วสะท้อนกลับมาไหมว่าร้านที่เราซื้อไปขายได้เยอะที่สุดนี่ประมาณวันละกี่กิโล
30-50 กิโลค่ะ
ต่อวัน
อืมอันนี้เขาขายที่ไหนอะคะ
ต่อวันค่ะ ขายที่ปั๊มน้ำมัน
โอ้ปั๊มน้ำมันมีคนสนใจแล้วก็นิยม
อืม เยอะนะเยอะนะขาจรไงคุณ
ค่ะโอ้เยอะเยอะเยอะ
อ๋อ
ขาจร
มากค่ะ
ค่ะแล้วลูกชิ้นนี่คือ
นะคะ แล้วก็
ขายเรามีการเพิ่มเป็นลูกชิ้นปลาแล้วเรามีพี่ยุ้ยเพิ่มแบบลูกชิ้นกุ้งหรือลูกชิ้นอะไรอย่างนี้ไหมคะในผลิตภัณฑ์
ครับ
ค่ะในปีนี้เราก็มีเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะก็จะเป็นปลาเส้นระเบิดนะคะ
ปลาเส้นระเบิดที่
โอ้ปลาเส้น
ใช่ค่ะเป็นเส้นๆ
เป็นเส้นที่ใส่กับ
ยาวๆใช่ไหม
ค่ะพอดี
ก๋วยเตี๋ยวอะไรงั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะแต่เอาเรามาทอดนะคะ
อ่า
พอดีเราจะมีสูตรของที่บ้านอยู่ก็เลยเอามาทำเสริมนะคะแล้วก็ในปีนี้เราอาจจะมีอีกหลายๆตัวออกมานะคะ
ครับ
ค่ะเพื่อเสริมให้ธุรกิจมันต่อยอดไปได้ค่ะ
ครับ ครับกับธุรกิจแฟรนไชส์ซูโม่ตรงนี้ทราบมาว่าขณะนี้กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่5แล้วนะฮะลองจำตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำธุรกิจมาจนถึงวันนี้ล้มลุกคลุกคลานผ่านอะไรมาบ้างแล้วมาถึงจุดนี้เราพอใจหรือยังและอนาคตเราจะก้าวไปยังไงต่อ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็พยเราพอจริงๆเนี่ยเราอยากจะให้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเราอยากจะมี
ครับ
line up หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์หลากหลายให้ผู้บริโภคเป็นทางเลือกมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเปิดตัวลูกชิ้นมาหลายปีแล้วนะคะก็กลัวว่าเกรงว่าลูกค้าอาจจะมีการเบื่อไปบ้างเราก็จะพยายามออกผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งเราจะมีสูตรอยู่นะคะแต่ยังไม่ได้เอามาทำเป็นรูปธรรมเท่านั้นเอง
ครับ อื ม ครับ
ค่ะแล้วอุปสรรคที่ตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจมาจนถึงณปัจจุบันเนี้ยค่ะทำธุรกิจอะไรก็ย่อมมีอุปสรรคอยู่แล้วเรามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
อุปสรรคตอนแรกๆถ้าตอนแรกๆก็คือแก้ไปละถ้าตอนนี้อุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือบางคนบางท่านที่โทรเข้ามาค่ะ
ครับ
อยากจะได้เป็นระบบผ่อน
อ๋
อืม
สนใจระบบผ่อนเพราะว่าไม่มีเงินก้อน
อ
เราก็เลยอย่างที่คุณติติพูดไปในตอนต้นก็เราก็เลยมีระบบให้ยืมนะคะ
อืมเป็นให้ยืมนะ
อืม
ให้
ครับ
เป็นให้ยืมไม่ได้เช่าใช่ไหมคะ
ยืมค่ะให้ยืม ใช่ค่ะ
ยืมยังไงบ้างคะเราต้องทำอะไรบ้างถึงจะยืมของ
ก็
ลูกชิ้นปลาไปได้
เรามีเงื่อนไขอยู่ง่ายๆก็คือ1จะต้องอยู่ในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ แล้วก็อย่างที่2ก็คือว่า มีเงินมัดจำกับเรา 7,000 บาทเราก็ให้ยืมชุดรถเข็นไปเลยนะคะ
อืม
แล้วเวลาคุณเลิกกิจการเราก็ให้คืนนะคะ
การครับ
7,000 บาทนี้เราไม่ได้เอาไปไหน
ครับการยืมนี่สามารถเป็นการทดลองตลาดได้
นะคะ ถูกค่ะ
ถ้าเอาไป7วันแล้ว feedback ไม่ดีมันไม่เหมาะกับเราอันนี้เราสามารถ
อ๋อเราของเราจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่าต้องขายของเราอย่างน้อย300กิโลใน4เดือนนะคะ
ครับ อื
ก็คือว่าให้ลองแต่ว่าคือลดความเสี่ยงของลูกค้าอันนี้คือธุรกิจที่ลดความเสี่ยงคือผู้บริโภคไม่ต้องมีความเสี่ยงอะไรเลยนะคะ
ม ครับ ครับก็เป็นในรูปแบบของธุรกิจจริงๆ
ใช่ค่ะแต่ว่าราคาวัตถุดิบเราอาจจะราคาสูงกว่าราคาแฟรนไชส์นิดนึงนะคะ ค่ะ
ครับก็เหมือนกับอาชีพอื่นๆนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรในการเริ่มต้นย่อมเหนื่อยเสมอนะครับก็ต้องอาศัยความมานะบากบั่นถึงจะประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ครับพี่ครับอยากจะฝากอะไรสำหรับ เครือข่ายแฟรนไชส์ซูโม่แล้วก็คนที่กำลังคิดจะ ผันตัวเองมาขายลูกชิ้นไม่ว่าจะเป็นในระบบแฟรนไชส์หรือเป็นเจ้าของตัวเองเนี่ยครับควรเริ่มต้นยังไงควรฝากอะไรยังไงครับ
อืม
ค่ะถ้าเกิดว่าคนที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะเราก็มองว่าซูโม่เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้กำลังมองหาอะไรที่มันหนึ่งจัดการง่ายนะคะเพราะว่านี่เรามีบริการส่งให้ทุกอย่างนะคะคุณแค่มีหน้าที่ทอดขายที่หน้าร้านอย่างเดียว2ก็คือกำไรดีนะคะตัวนี้เรากำไรเท่าตัวแน่ๆนะคะ
ครับ อืม ครับ
ลงทุนน้อยความเสี่ยงต่ำ นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังแล้วก็ต้องการคืนทุนเร็วถ้าเกิดใครกำลังมองหาธุรกิจประเภทนี้ยังไงฝากซูโม่ไว้ลองพิจารณาหรือลองเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์เราไปนะคะประมาณกว่า
ครับ
90% สามารถอยู่รอดปลอดภัยดีนะคะก็คือสามารถทำธุรกิจได้ต่อเนื่องนะคะ
อืม ครับและ10%ที่
10% ที่ส่วนใหญ่จะคลอดลูก
อ่า
หลักๆไปเปลี่ยนอาชีพนะคะไปทำงานประจำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับครับก็มีทางเลือกชีวิตที่แทรกเข้ามานั่นเองแต่ในรูปแบบการค้าขายของซูโม่ที่ขายไปก็ยังเรียกได้ว่าก็สามารถอยู่ได้นะครับแบบพอเพียง
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เรามีส่วนช่วยเหลือสังคมนะคะเพราะเป็น
ครับ
จุดมุ่งหมายหนึ่งของเราก็คือเราอยากจะให้ช่วยให้คนไทยที่มีอาชีพเสริมหรือมีงานทำกันมากขึ้น
ครับก็เหมือนการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับสังคมไทยด้วย
ค่ะ
เหมือนกันครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณยุวนันท์ตั้งใจอยู่นะคะที่เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใครสนใจแล้วก็อยากจะปลดแอกชีวิตมนุษย์เงินเดือนนะคะก็สนใจแล้วก็มาลองปรึกษาได้นะคะที่พี่ยุวนันท์ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ในช่วงต่อไปนะคะเราจะมาคุยกันกับ SME มีมาเล่าค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ